สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ โอ้โห ไปแล้วครับ รถแบ็คโฮ SUMITMOครับ SH 130ครับ กับรถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนารุ่นปลดหนี้ครับ เดินตามตูดกันออกไปแล้ว หลังจากที่ รถเกี่ยวข้าวครับ ติดหล่มครับ มาไม่ทันครับ ช้าไปกิ๊กหนึ่งเขาขึ้นก่อนนะครับ พิกัดบ้านหนองหมีครับ ตำบลโคกว่านอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับ ร่องรอยการจมเริ่มจากจุดนี้ครับผม เริ่มจากจุดนี้ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ เกี่ยวไปนี่ไปถึงตรงข้าวที่มีอยู่ แล้วน่าจะถอยครับ ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะถอย ถอยมาแล้วก็จมเอียงข้างหนึ่งครับ จมอยู่ลักษณะเอียงข้างหนึ่ง พอเอียงปั๊บรถแบ็คโฮครับ SUMITMOครับ มาดึงครับมายืนอยู่บนถนน ยืนอยู่เริ่มตั้งแต่ ต้นยูคาลิปตัสนะครับ ต้นแรก ไอ้ที่ล้มๆนี่น่าจะเป็น ฝีมือของ SUMITMO ครับค่อยๆขยับมาเรื่อยขยับมายังไง เริ่มจากจุดนี้ครับดึงดึงดึงไป ทีนี้มันหมุนครับมันจมข้างเดียวมันหมุนรถแมคโครอยู่นู่นดึงสลิงยาวๆนะครับตอนดึงเนี่ย ก็ไปติดตามที่ช่อง มิมล้อเหล็กแล้วก็หกล้อดำกรีนรวมไปถึงแซฟวิ่งนะครับ ชุดนี้เขาถ่ายทันอยู่แต่ผมมาไม่ทันครับ หมุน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  หมุนมาเรื่อยครับ ได้ครึ่งรอบวงกลมครับแล้วก็ไปขึ้นอยู่ตรงนู้น โอ้เห็นร่องรอยแล้วน่ากลัว ร่องรอยน่ากลัวมาก นี่มาขึ้นอยู่ตรงนี้ได้ไม้ท่อนใหญ่ท่อนนี้ ลองแล้วก็วินขึ้นนะครับมีถุงปุ๋ยถุงอะไร วินขึ้น แต่ว่าตอนดึงขึ้นเนี่ย ไม่มีใครได้ถ่ายครับเนื่องจากว่า ทั้ง3ช่องเนี่ยเขา เดินกลับออกไปก่อน ขึ้นแล้วก็เดินขึ้นไปนู่นแล้วครับ ดึงแบบตรงๆนะครับ ตรงๆในลักษณะที่รถเกี่ยวข้าวเริ่มต้นก็ หันหน้าไปนู่นแหละครับหันหน้าไปแบบนี้ พอดึงปุ๊บเขาก็จะหมุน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  หมุนตามกล้องเลย นะครับรถเกี่ยวข้าวรถแมคโครก็จะขยับตามถนนเลยหมุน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  จนมาถึงจุดนี้ครับ นี่แล้วก็ดึงตรงๆนี่ ดึงขึ้นไปนี่ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปนู่นแล้ว มาไม่ทันครับผม มาไม่ทันช้าไปกิ๊กหนึ่ง นี่ดูร่องรอยกันก่อน ไม่ได้ถ่ายตอนดึง ถ่ายตอนขึ้นก็ได้ นี่ครับโอ้โหนี่รอย SUMITMOยืนครับ ตอนดึงปุ๊บ ลักษณะใบแท็กก็จะ ขยับ นะครับ สายเหมือนงูเลย ดุเดือดมาก เดินเข้ามาข้างในกิโลนึง ก็ต้องเดินกลับออกไปอีกกิโลนึงครับ ต้นไม้ล้มเป็นแถบเลยครับ ร่องรอยโหดร้ายมาก เอาเดี๋ยวไปดูรถสักนิดนึง รถอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อย สลิงครับอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับขึ้นได้อย่างปลอดภัย สวัสดีครับ มาไม่ทันช็อตเด็ดเลย มาไม่ทันช็อตเด็ด ฮะ หนักกว่าเดิม <laughs> กลางท่อครับน่าจะปล่อยข้าวครับ รถตุกตุกโอ้แก๊งรถตุกตุกเลยครับอยู่ในป่าครับของดีอยู่ในป่าครับโอ้โห เยอะเลย อุปกรณ์ครับ ทั้งโซ่ทั้งสลิงครับ วันนี้ใช้หลายเส้นเลย ปล่อยข้าวใส่รถ ตุกตุก หลังจากขึ้นมาจากโลมได้นะครับ เดี๋ยวดูสภาพกันก่อน ค่อนข้างมอมแมมครับนิดหน่อย
มาทันตอนเสร็จอ่ะดีแล้ว
อ้าวลงมาแล้วครับ เกี่ยวต่อไหมเนี่ยพี่ โอ้ถือประแจไปน่าจะเก็บถังแล้วครับ เกี่ยวต่อไหมนี่อันนี้ของใครเกี่ยวนี่ คูโบต้าอ๋อคูโบต้าเกี่ยว เดินกลับแล้วครับ SUMITMO SH 130ไปแล้วจบภารกิจ น่าจะกลับเลย กลับเลยป่ะพี่ กลับเลยบ่ไม่เกี่ยวต่อบ่
เกี่ยวไม่ได้หรอก
หน้าเขาหลอกบ่
ดินน้ำนะ
อ๋อ
ดินสมอง
<laughs> ให้คูบต้าบ่มาเกี่ยว คูบต้าลงได้ไหมครับ
ได้ตามก็ได้
คูบต้าได้เดี๋ยว
ก็บอกคูต้ายังจม
อ๋อจมด้วยกัน
จมปุ๊บคูต้า จมปุ๊บทัดกันประมาณ5
อ๋อ
ตรงนี้ก็จมโอ้ยเอาต่อไม่ได้เลย
น้ำมันมาท้ายปีเนาะ
เป็นดินสมองเลยไง
กลับเลยครับ พอแล้วครับไม่เอาแล้ว ไม่เกี่ยวต่อครับ
การเสียหมดเลย
ฮะ
การแต่ตัว
มันโดนทรายโดนดิน โอ้ เสียบอกว่า สายพานเครื่องเสียหมดเลยครับ มันโดนดินทรายโดนน้ำโดนโคลน เดินกลับครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ขอให้ทีมงานครับเกี่ยวข้าวมันๆครับ สำหรับผมก็ลาไปก่อนครับคลิปนี้ก็ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับอีกหนึ่งอารมณ์ สำหรับ บรรยากาศหลังจากการกู้เสร็จสับเรียบร้อย บรรยากาศที่แบบว่าเรามาไม่ทันนะครับ ขอให้ทีมงานมันๆครับอย่าจมอีกครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ